มาแล้วฮะโตโยต้าสามห่วง โอ้โหดูเสียงเลยฮะ อย่างแซดนะครับเพื่อนๆ โอ้โหจะรู้ฝนกันเข้าไปเลยฝนตกแล้วจ้าโอ้โหอะไรครับเนี่ยฝนตกแล้วเพื่อน นะครับ แล้วจุดสังเกตอย่างคือมีอินเตอร์ให้ด้วยนะ ที่สำคัญคือเห็นบอกว่ามีเนี่ยครับ ชุดเทอร์โบนะ Grady นะครับเดินมีเนียมาทั้งเส้นสวยๆเลย โอ้โหวันนี้ ต้องเรียกว่าอะไรนะรถ circuit ไหม
ใช่ครับพี่
อาริกาโต บองชู ปิกาจู เอ็นวุฒิเซมา
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องนิวด้วยสวัสดี
ครับผม
เอฟ ซี ด้วยเห็นบอกวันนี้มีนางฟ้าเข้าบ้าน
ใช่ครับพี่
ทะลุฝนมาเลยเดี๋ยวดูกันก่อนเห็นบอกว่าวันนี้น้องนิวของแต่งเพียบเลยใช่ไหม วันนี้เรามีเป็นโตโยต้านะเพื่อนๆนะ สามห่วงนะครับปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับคันนี้เป็นเกียร์เข้าวัดเข้าวาด้วย
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมะครับผม จุดเด่นคันนี้นะครับเอาคร่าวๆก่อนนะก็คือจะเป็นฝากระโปรงนะครับ คาร์บอน
แล้วก็หัว
แล้วก็แก้มคาร์บอนก็คือแท้นะครับทั้งหมดเลยกระจังหน้ากับไฟในไฟแต่งนะเพื่อนๆ นะครับ แล้วจุดสังเกตอย่างคือมีอินเตอร์ให้ด้วยนะ ที่สำคัญคือเห็นบอกว่ามี เทอร์โบด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นเทอร์โบด้วยนะคันนี้นะเพื่อนๆนะมาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับเบาะเป็นตัวนอกด้วยนะครับคันนี้รู้สึกจะเป็นเวก้านะหรือบาร์เนี่ยนะฮะของแท้ตัวนอกเลยนะครับ แต่รถสวยงาม ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับท้ายก็ไม่ธรรมดานะ ท้ายนะครับท้ายเป็นของ Sprinter นะครับ เพื่อนๆ สายตัวนอกนี่คือไม่ควรพลาดเลยคันนี้เนาะน้องนิวเนาะ
ใช่ครับพี่
สวยจริงๆนะครับแล้วก็มี roll bar นะครับหลังให้อีกด้วยนะครับว้าวทั้งชิ้นเลยพันสาม แต่เป็นเทอร์โบ
ใช่ครับพี่
นะครับแล้วก็มีอินเตอร์ให้ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วย คาร์บอนนะนะครับแท้ นะครับ เดิมๆเลยนะครับไฟหน้าก็สวยงามนะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วมีอินเตอร์ให้ด้วย คันนี้หลักหมื่นเพื่อนๆมาดูภายในดีกว่าน้องนิว กระจกเนี่ยนะฮะ ภายในเนี่ยคือเป็นกำมะหยี่ดำนะนะครับแล้วก็ซื้อกระจกนะครับถ้ามันเล่นไปนะ เนี่ย central lock ยังใช้ได้เลยนะครับพวงมาลัยแต่งเนี่ยเป็นตัวนอกด้วยเบาะตัวนี้เนี่ยก็ไม่ถูกนะเพื่อนๆนะเป็นเบาะแต่งนะฮะดูเลยครับเป็นเกียร์ธรรมดาสวยๆเลยเดี๋ยวเราดูฝั่งนู้นกันนะฮะฝั่งนี้อาจมีวัดรอบให้ด้วยนะครับเป็น Kevlar ทั้งชิ้นเหมือนกันนะครับไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างด้านข้างเพื่อนๆนะก็ยังสวยกำมะหยี่ดำอย่างที่บอกเห็นไหมฮะ ดูลายเบาะซะก่อน ตัวนอกนะอ้าวลืมฟังเสียงเลยน้องนิวสตาร์ทรถให้พี่ฟังหน่อย โอ้โหเสียงเร้าใจนะ ดูเลยครับ เกียร์ธรรมดาแอร์เออเย็นนะแล้วก็มี tweeter ให้ด้วยนะครับ เบาะหลังนี่ฮะก็มาหยีสวยทุกบานนะ เบาะคู่หน้าด้านหลังก็ยังสวย ดูเบาะนี่ก่อนเลย โลบายสวยนะเนี่ยเฮ้ยโอเคอ่ะเสียงเสริงดีด้วย บอกเลยอย่างแซดนะครับภาษีหกเก้าด้วยนะครับไม่มีขาดนะ นี่ครับดึงสลักออกก่อน ห้องเครื่องบอกเลยว่า ส่งเข้าประกวด นี่ฮะ แบตเตอรี่นี่ใหม่เอี่ยมนะแกะกล่องเลยนะครับเราไปเอาจากบ้านคุณลุงมานะครับแกไม่ได้ใช้เราเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เลยหม้อน้ำมีเนียม นี่ครับที่เด็ดตรงนี้ หอยโข่งของเรานะจ๊ะเทอร์โบ นะครับนี่ฮะ เกรดี้ด้วยนะเพื่อนๆนะเดินมีเนียมมาทั้งเส้นสวยๆเลยนะครับแล้วก็กรองอากาศก็เกรดี้ด้วย นะครับดูซะก่อนค้ำโช้คหน้า แล้วก็เพจเผิดเดิม เฮ้ยโอเคเนี่ยฝาคาร์บอนแท้สลอบไหมอ่ะแซดให้หน่อยแซดให้หน่อยคราวนี้เราขออนุญาตขับแบบวัยรุ่นนิดนึงนะฮะ อะไรนะเพลงอะไรนะโคซิงโคแซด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 อะไรนะ
โคตรซิ่งรู้จักไหม
อ่ะมาสักนิดนึงผมบอกเลยสุดคุ้มใครกำลังหาอยู่แบบคันนี้แล้วเพื่อนๆดูก่อน นี่ เป็นจอจุฬาด้วยนะ เป็นหมวดเดิมด้วยนะครับ มาแล้วฮะโตโยต้าสามห่วง โอ้โหดูเสียงนะฮะ อย่างแซดนะครับเพื่อนๆ โอ้โหทะลุฝนกันเข้าไปเลยฝนตกแล้วจ้า โตโยต้าสามห่วงนะเพื่อนๆปีเก้าห้า เจ เอ็ม ที หนึ่งจุดสาม โดยเป็นเทอร์โบนะ สักนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวขอฟังเดี๋ยวขอฟังเสียงเทอร์โบลั่นๆหน่อย โอ้โหเสียง หวานเจี๊ยบไหม
รถคันนี้มาก
ทำมาสองแสนกว่า
ใช่ครับพี่
บอกเลยได้ไปสุดคุ้มคันนี้เท่าไหร่ดี
ครับผม คันนี้จะไปที่แปดหมื่นเก้าพันบาทพอ
โอ้โหรับไปเลยจุ้งจุ้ง